โอ้ดูมันเปิดได้ไหมเนี่ย มันจะหักแล้วนะ เนี่ยน็อตมันจะหลุดแล้ว โอเค มานี่โอ้โหนี่ มีพันมาแบบนี้เลยนะเนี่ย จะลองแกะดูไหมพี่ เพราะว่าถ้านี่อันนี้ใช่นี่องค์นี้ องค์เป็นล้านองค์เป็นล้าน สวัสดีครับวันนี้เรามาอัดคลิปกันอีกหนึ่งคลิปนะครับพอดีพี่พี่ท่านหนึ่งนำพระมาให้นะครับมาเป็นหีบแบบนี้ผมบอกเฮ้ยพี่ผมเห็นหีบแบบนี้เนี่ย ผมยังไงผมขออัดคลิปได้ไหมเขาบอกโอ้ยินดียินดียินดีก็เลยแบบแต่นี่ยังไม่ได้เปิดดูนะว่าข้างในเป็นยังไงฮะแต่เห็นหีบดูโหผมเลยแกล้งถามพี่เขาว่านี่เป็นหีบสมัยสงครามโลกหรือเปล่าประมาณนั้นเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่สงครามโลกเลยครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเป็นหีบแบบ โอ้โหมีเขียนว่าแปดสี่ไม่รู้หมายความว่าไงนะ เดี๋ยวอย่าให้จานโก้เห็นนะจานโก้เห็นนี่มีโดนหวยแน่เลย โอ้โห โอ้โหดูมันเปิดได้ไหมเนี่ย มันจะหักแล้วนะ เนี่ยน็อตมันจะหลุดแล้ว โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่ามีพระประมาณไหนบ้าง อืม มาแบบแปลกๆทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบโบราณนะของคนรุ่นเก่าอะ แต่มันยังไม่ค่อยเล่นกัน อ่ะอ่ะโก้เก็บก่อน วางตรงนี้เออวางข้างนอกอันนี้เอาวางนอกก่อน เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระแท้แต่แบบ ไม่นิยม เป็นพระโบราณหมดเลยอะ สมัยก่อนเขาฮิตแบบนี้แต่พอผ่านเวลามาเขาไม่ฮิตละ แอบลุ้นสมเด็จ วัดไผ่ลงวัว อย่างนี้ไม่เล่นกันแต่ถ้าไม่มีเขียนก็ต้องลุ้นให้เป็นบางขุนพรหม ใช่อันนี้ไม่ไม่ไม่เล่นกัน แต่ก็มีเก๊บ้างนะ มีเก๊ปนกันไม่เล่นเลยแต่บรรยากาศแบบต้องมีเล่นอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าพระของของพี่นี้ต้องมีเล่นบ้างอ่ะอ่านี่แท้อันนี้แท้ อันนี้เป็นวัดสุทัศน์นะ โอ้โห แอบตื่นเต้นนะเนี่ยว่าต้องมีของดีเนี่ยในเนี้ย โอ้โห
โอ้โห
แตก โอเค เดี๋ยวรอลุ้นดูว่าเล่นไม่เล่นไหนนี้หมดยัง โอเค แต่ผมเคลียร์นี่ดูตรงนี้นะ อาจับนี่กัน เนี่ยแท้ทุกองค์เลยไม่เล่นกัน อ่าอันนี้เป็นเหรียญเสริม หลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองอันนี้เสริม นี่แท้นะ แต่เป็นยุคไม่แพง เมื่อวานรู้สึกพี่จะส่งเหรียญสองเหรียญนี่หาผมนะ
ครับ
อันนี้พระครูกาแก้ว มีอันนี้พอมีราคาหลัก หลักพัน พระครูกาแก้วไว้นี่ก่อนดูกันก่อน โอ้ส่วนใหญ่เป็นย่อยๆหมดเลย โอ้ อันนี้เป็นบึงพญาสุเรน อันนี้เอา นี่มีทั้งกล่องเลยนะเนี่ย แต่องค์หนึ่งไม่แพงพวกนี้หลักร้อยหลักพัน มาพี่โอ้โหนี่ มีพันมาแบบนี้เลยนะเนี่ย นี่เอาประคตเอวมาพันเลยนะเนี่ย พี่เคยแกะยัง
นี่เคยเลยครับเคยแล้วครับ
เคยแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห โอ้เท่มากเลย โอ้ยฝาหลุดด้วย ฝุ่น ไม่ได้เลย เป็นพระแบบ พระแบบเกลียวๆอย่างเงี้ย พวกพระหมุนๆเกลียวๆแบบเนี้ยพวกนี้เป็นพระที่แบบ เหมือนมีช่วงหนึ่งเขาคิดแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ตรงตามแบบที่วงการเล่นนะฮะเป็นพระเกลียวๆอาโกพันละคืน อันนี้มาอ่ะผมดูฮะ อ๋อนี่เป็นพระ เหมือนมีเลี่ยมทองแล้วนะฮะแต่ชุดนี้แท้หมดเลยแต่ไม่มีราคา อันนี้พี่นะอันนี้แท้หมดแต่ไม่มีราคา นี่ อันนี้น่าจะมี อันนี้แท้อันนี้เก๊ ไอ้นั่นยังไม่ได้ดู โอ้ <laughs> โหตายแล้วยังไม่ดูก็หือ โอ้โหดู โบราณมากเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อแฉ่ง อันนี้หลวงพ่อแฉ่งอันนี้ดีเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน นี่รุ่น ก็เอาครีมมาหน่อยเอาครีม โอ้นี่เลี่ยมใหญ่มากเลยเนี่ย ทองหลายตังค์นะเนี่ย แต่พระไม่เล่นกัน โอเค อันนี้หมดหรือยังฮะตรง
แล้วอย่างพวกแบงค์คุณบอยเล่นครับแบงค์
แบงค์ไม่เอา
แบบว่าพิมพ์ผิดอะไรเงี้ย
ไหนขอดูหน่อยแบงค์พิมพ์ผิดแปลว่าอะไร อ๋อไปเลื่อนข้างล่าง เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องเพื่อนผมจะชำนาญกว่าเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้พี่ เดี๋ยวผมหยิบออกมา หมดแล้วเหรอฮะตรงนั้นหมดแล้วเหรอ
มันจะมีแบบพวกเหรียญอย่างเงี้ย ลองดูไหมครับ
อ่ะดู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 ด้วยครับแหมมาแล้ว โก้แกะอันนี้ออกมาเลย อันนี้องเดียว อ๋อเป็นเหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบตอนหลังราคา ของผมจะต้องเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้า ผมถึงชอบแต่ถ้า นี่สมาคมอะไร อันนี้แปลกดิ อ๋อนี่สนามม้า เหรียญสนามม้านางเลิ้ง นี่เขียนว่าราชตินามัย สมาคมแห่งประเทศไทย โอ้โหนี่เก่าขึ้นนะ เป็นเหมือนเหรียญสนามม้า โอเคอันนี้ไม่เอาหมดแล้วเหรอฮะมีอีกไหมฮะ
ผมก็มาแค่นี้ครับ
หมดแล้ว
ครับ
โอเคเดี๋ยว ผมเช็ดมือกัน เดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระหลักร้อยแล้วก็หลักพัน มีองค์เนี้ยหมื่นกว่าบาทแต่ต้องดูมีโค้ดนะ ถ้ามีโค้ดก็สองหมื่นได้ ส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบทั่วๆไป เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูองค์นี้องค์เดียวเนี่ยที่จะมีได้ตังค์ก็องค์เนี้ย แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ พิมพ์ไม่ถูก เขาดันไปปิดหลัง แต่ดูจากด้านหน้าไม่ถูกนะจะลองแกะดูไหมพี่
ได้
เพราะว่าถ้าเนี่ยนี่ใช่นี่องค์นี้ องค์เป็นล้าน
Oh my God!
แต่ดูจากเบื้องต้นพิมพ์ไม่ถูกนะแกะเนาะ แกะแบบนี้อ่ะโอ้โห นี่นะแย่นะปุ๊บจะหลุดแล้ว นี่ แบบนี้ละ ผมเอาออกมาเลยเนาะจะได้รู้ว่าใช่ไม่ใช่นะ แต่เบื้องต้นดูแล้วไม่น่าจะใช่นะแต่เอาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน ขอให้แท้ โอ้ อันนี้ไม่แท้ละแกะมาไม่แท้ละ เพราะว่าถ้าแท้ขอบจะไม่เป็นแบบนี้ ขอบแตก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 แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้แข็งแข็งไม่ได้เลยพิมพ์ไม่ถูก เอาการเหนียวอีกทีนึงอ่ะซองอีกที ไม่แท้ อันนี้ไม่แท้ โอ้มันมีปู่ภูอีกองค์หนึ่งนะ เขาเรียกปู่ภูแซยิก แขนหักศอกนะแต่ดูเบื้องต้นไม่น่าแท้นะ <laughs> อันนี้ก็ไม่แท้นะ อันนี้แปลกตรงไหนรู้ไหม ด้านหลังเขาไปเลี่ยมฝังมุกแบบนี้ แบบนี้นะ ด้านหลังเขาไปเลี่ยมฝังมุก ถ้ามีแบบนี้มีกรอบมุกแบบนี้ ตั้งแต่ผมเล่นพระมาเกือบสามสิบปียังไม่เคยเห็นองค์ไหนแท้เลยแม้แต่องค์เดียวนะถ้าพระอยู่ในกรอบแบบนี้ยังไม่เคยเห็นองค์ไหนแท้เลยเนี่ยเขาเป็นกรอบมุก แล้วอันนี้พิมพ์ผิดเนาะ แหมเสียดาย อ่ะก็เก็บใส่กรอบอันนี้ นอกนั้นก็จะเป็นพระแบบทั่วๆไป เอานี่ปากน้ำนี่เนาะองค์นี้เนาะ ผมเปิดฝาเนาะ
ครับเปิดได้ครับ
ตรงนี้ไม่แท้ไม่แท้ครับอันนี้พิมพ์ไม่ถูกแล้วอันเนี้ย สังเกตนะครับว่าวัดปากน้ำเนี่ยเวลาอยู่ในกรอบนานๆเนี่ยจะเน่าแบบนี้ ไม่ว่าจะแท้จะเก๊ก็ตามเนี่ยโดนเหงื่อจะเป็นอย่างนี้หมดแต่อันนี้อันนี้พิมพ์ไม่ถูก ครับ อันนี้พิมพ์ไม่ถูกไหม โอ้นี่ตะกรุดไม่รู้วัดไหนเนาะ
ไม่
ขอขอเปิดดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้โห เป็นอะไรก็ดูไม่ออกแล้วเนี่ยมีแต่เอาเป็นเนื้อตะกั่ว เหงื่อมันเข้าไปพังหมดแล้วเนี่ยพี่
ครับ
อันนี้คือการห้อยสมัยก่อนนะก็จะห้อยแบบนี้ แค่แค่เป็นหลอดเนี่ยแล้วก็ประกบหน้าหลังแต่สุดท้าย ตะกรุดข้างในจะเสียหมดเนี่ยฮะเพราะว่าน้ำมันเข้า
ใช่
เสียหมดฮะทุกอย่างจะเสียหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ก็ดูไม่ออกแล้วมีแต่ขี้สนิมทั้งนั้นเลย โอเค ตรงนี้ผมให้ที่แปดหมื่น พี่ลองดูก่อน
ได้ได้ประมาณแสนหนึ่งอะครับ
อ่าไม่เป็นไรหนึ่งแสนเนาะอ่ะเจเอาเงินสดให้หนึ่งไอ้โก้เอาเงินสดให้หนึ่งแสนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สะดวกไหม
ถ่ายรูปใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายรูปมาก่อนให้คุณบอลดูก่อนไหมครับ
เอาองค์ใหญ่ก่อนไหมคะองค์ที่บ้านนั้นขอคืนคุณยายก่อน
ได้ได้
ขนาดซ่อมบ้านยังไม่ให้ช่างเลย
อันนี้หนึ่งแสนครับ นี่ครับ หมายถึงยังไงนะฮะ
คุณยายเขาไม่ค่อยไม่มีแบบ
นะอ๋อไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขนมาครับมาแล้วให้ไปคุณบอยดู
คุณยายไม่ค่อย โอ้
ขนแบบนี้อันนี้มีกี่ลังอ่ะผมว่าน่าจะมีเป็นสิบมั้ง
น่าน่าจะน่าจะมีครับต้องไปขนอีก เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรูปมาแล้วก็เดี๋ยวส่งทางคุณบอลแล้วก็เดี๋ยวนัดกันก็ได้ครับ
เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นบ้านหนึ่งที่มีพระจำนวนมากนะครับเพราะว่าผมเห็นถังเมื่อสักครู่เนี่ยผมเลยรู้เลยว่าเอ้ยอันเนี้ยต้องเป็นคนที่มีพระเยอะแต่ส่วนพระที่เช่ามาก็เป็นพระที่ยังไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเช่าคราวนี้เดี๋ยวคราวหน้าเขาน่าจะมีอะไรที่มีเด็ดๆบ้างต้องบอกว่าเช่ามา <laughs> อย่างเงี้ยองค์หนึ่งสองสามร้อยสองร้อยเนี่ยก็เช่าเข้ามาแสนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวลองดูส่วนนี้กระเพาะปลา นะครับเป็นแบบหั่นแล้ว พอเป็นหั่นแบบนี้ จะขายไม่ได้นะครับคนคนที่จะซื้อต่อไปเขาก็ไม่กล้าซื้อ ก็อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลานะครับ เดี๋ยวเราชั่งค่าเป็นค่าเป็นศูนย์ก่อน รู้สึกว่าเครื่องนี้จะเอ๋อนะ โอเคมาละอาเทเลยก็ได้ พวกนี้มันเป็นกระเพาะปลาแบบชิ้นๆนะ เป็นแบบที่เขาหั่นเตรียมกินนะอย่างเงี้ยเวลาวันถึงวันหนึ่งที่จะขายก็ขายยากแต่ถ้ามันเป็นแผ่นอ่ะเป็นตัวอย่างเงี้ยมีราคาแพง เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบที่มีราคาแพง แบบนี้มันเป็นแบบที่เขาหั่นมาแล้ว อ่ะเทแล้วก็ได้อ่ะ มันเป็นสองแบบนะเนี่ย แบบนี้อันนี้นี่เทตรงนี้อ่ะเทตรงนี้ เป็นสองสี ปิดพัดลม ทั้งหมดมันสาม สามกิโลห้าขีด โอ้เท่าไหร่เองอะหมื่นหมื่นสองพันหมื่นสามหมื่นสี่ เดี๋ยวนะฮะผมกดเครื่องเลขให้อันนี้ผมซื้อพี่เขากิโลละสี่พันนะฮะ กิโลละสี่พัน สี่พันคูณ สามจุดห้าสาม สามจุดห้า สามนะ หมื่นสี่พันกว่าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมให้พี่หมื่นห้าแล้วกันเนาะ นะให้พี่หมื่นห้าอ่ะ โค้หยิบตังค์ให้พี่ก็หมื่นห้าอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ หั่นแล้วพอหั่นแล้วปุ๊บจบเลยต่อให้เป็นแบบที่มีราคาแพงก็จะดูไม่ออกแล้วว่ามันคือสายพันธุ์อะไรเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยฮะ มันเป็นชิ้นชิ้นเศษๆแล้วอันนี้ดูไม่ได้ละอันนี้กินได้อย่างเดียวแต่บังเอิญว่าชุดเนี้ยมันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับโชคดีนะครับขอบคุณครับ พี่ถ้าเจอเป็นตัวตัวบอกนะ
ครับ
แบบตัวตัวแพง
ต้องไปค้นดูก่อนเพราะ
ได้ครับเผื่อเจอเผื่อเจอ
ย้ายบ้านหลายครั้ง
ได้ครับพี่สวัสดีครับโชคดีครับอันนี้คือแบบว่า หั่นแล้วพอหั่นปุ๊บต่อให้เป็นปลาแพงก็ไม่สามารถรู้เลยว่าอันนี้คือปลาแพงนะครับแต่ตอนนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูแบบที่มีราคาแพงแล้วกัน นี่นะครับอันนี้เขาเรียกกิมซัวนะฮะอันนี้แบบไม่ตัด นะครับถ้าใบนี้ตัดมาเป็นแบบนี้ จบเลย มีค่าเท่ากันฮะ สี่พัน แปดพัน หมื่นหนึ่งแล้วแต่ต่อกิโลนะถ้าตัดอย่างนี้นะแต่พอไม่ตัดอย่างนี้กิโลละล้านหนึ่งนะอย่างน้อยกิโลละล้านกิโลละหนึ่งล้านมาขายผมได้ผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อผมไม่ได้ขายนะกดมาที่ แอส ไอ บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับส่งมาได้เลยโดยตรงนะครับถ้าคุณจะมีพระเครื่องของเก่าพระบูชากระเพาะปลาเก่านะครับอยากขายผมติดต่อผมได้เลยนะฮะส่งมาทางไลน์นะครับ ไอ ดี บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับขึ้นตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ